สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์สูตรเลขพารวยครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่16กันยาครับ วันนี้ครับพี่น้องครับผมจะมานำเสนอ แต้ม2ตัวบนเป็นแต้มที่ถูกมาจากงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วทีนี้ก่อนที่ผมจะลงแต้ม2ตัวบนผมได้ลง ดับ10บนตัด8สูตร เมื่อมันตัดดับออกมาแล้วพี่น้องครับมันเหลือ1 6 8 9มันเหลืออยู่4แต้มนี้ ถ้าเรารูดที่หลัก10ก็จะได้อยู่40หาง ใน40หางนี้พี่น้องครับ มันเยอะเกินผมก็จะเอาแต้ม2ตัวบนที่จะมาตัดนะครับ ถ้าสูตรนี้เข้าใน40หางนี้แล้วทีนี้ ถ้าแต้มของเรางวดนี้มันเข้าอีกเมื่อมาตัดมันจะเหลือสักกี่หางพี่น้องครับมันจะเหลือสักกี่หางมาผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วเรามารับชมพร้อมกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขพารวยมา พี่น้องครับก่อนที่จะไปตัดชุดนี้ผมทำแต้มให้ดูกันครับ ก่อนจะรับชมพี่น้องครับอย่าลืมครับขอคนละ1ไลค์1ไลค์1ติดตามด้วยครับขอบพระคุณมากกดกระดิ่งไว้ครับเผื่อผมลงสูตรใหม่ๆเด็ดๆมันจะไม่พลาดโอกาสเนาะเผื่อมันจะเข้าพี่น้องครับเพื่อเป็นแนวทางครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า มาดูวิธีทำครับสำหรับแต้ม2ตัวบนของเรา หน่วยบนบวก110หน่วยครั้งที่4บวกรหัส0116นะ ผมพาคำนวณจาก1กรกฎาคมครับ6ผมยกมาบวกทางนี้นะ1บวก6ได้7 7บวก2ได้9 9บวก6เป็น15ใส่5ลงไปเพราะ5มาบวก0จะได้5ได้แต้ม5บวก1ได้แต้ม6บวกอีก1ได้แต้ม7บวกอีก6ได้แต้ม13แต้มของเราใน2ตัวบนแต้ม2ตัวบนงวดวันที่16กรกฎาคมครับคือ5 6 7 3ครับเราคำนวณจาก1กรกฎาคมมาใช้งวดนี้นะ และมันออก2 4 5 3 2 4 2กับ4ตัวนี้เป็นบวกกันเป็น6ก็จะเข้าแต้ม6ตัวนี้ครับ จะเข้าแต้ม6ถูกแต้ม6ครับ มาดูต่อไปเลยครับ ผมจะพาพี่น้องคำนวณ16กรกฎาคมไปใช้1สิงหานะ มาดูครับ ผมไม่ใช้หลักหน่วยบนเอาสีแดงบวกสีแดงง่ายๆพี่น้องครับวันนี้ผมมาร์กสีให้ด้วย4ผมยกมาเลย มาบวกเลย6บวก3เป็น9ครับ9บวก3เป็น12 12บวก4เป็น16ได้6บวก1ได้7บวกอีก1ได้8บวกอีก6ได้14แต้มของเราคือ6 7 8 4พี่น้องครับเราข้อมูลจาก16กรกฎาคมมาใช้1สิงหานะและงวดนั้นออกครับผมตรวจเลยนะมาดูผลออกเลยครับ8 1 1 8 5 2พี่น้องครับ เรากำลังหาแต้ม2ตัวบนอยู่นะ5บวก2เป็น7แต้มที่เข้าคือแต้ม7ตัวนี้ครับ แต้ม7ถ้าได้แบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็คงจะดีมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับเรามาดูพี่น้องสังเกต แนวทางการเดินของมันด้วยนะครับไทม์ไลน์ที่มันเดิน เราจะได้จับ ถูกว่ามันจะอยู่ในลำดับไหน1 2 3 4มาลำดับที่2 2งวดและมาดูงวดที่3ครับมันจะไปตรงไหนอีกทีนี้ ยก2มาเลยครับ วางบวกใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป2บวก1ได้3 3บวก5ได้8 8บวก2ได้0ครับ ได้แต้ม0งวดนี้ ใส่เข้าไปเลย0 0บวกอีก1ได้1บวกอีก1ได้2บวกอีก6ได้8แต้มของเรางวดนี้คือ0128พี่น้องครับ0128เราคำนวณจาก1สิงหาก็จะมาใช้16สิงหาพี่น้องครับตรวจเลยครับ วันนั้นออกเลยครับ9 9 4 8 6 5 6บวก5เป็น11แต้มที่ถูกคือแต้ม1ครับ เข้าแต้ม1วันนี้มาดูงวดต่อไปพี่น้องครับผมจะพาคำนวณ16สิงหาไปใช้1กันยาเลย วิธีทำหน่วยบนบวก110หน่วยครั้งที่4หน่วยบนคือ5ยก5มาเลยพี่น้องครับ ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป5บวก9เป็น14 14บวก8เป็น22 22บวก9เป็น31 เป็น31ได้แต้ม1นะครับตัวแรกคือแต้ม1บวกอีก1คือแต้ม2บวกอีก1คือแต้ม3บวกอีก6คือแต้ม9 0116รหัสบวกของเขา จะได้ งวดละ4แต้มงวดนี้ได้แต้มคือ1 2 3 9คำนวณ16สิงหาใช้1กันยาพี่น้องครับออก5 0 6 3 5 6 5บวก6เป็น11แต้มที่ถูกคือแต้ม1ตัวนี้ครับ เข้าแต้ม1ครับงวดนี้ โอเคครับมาทีนี้จะมาถึงงวดวันที่1กันยาไปใช้16กันยาพี่น้องครับแล้วทีนี้ผมจะไปตัดด้วยดับ10บน ตัด8สูตรที่พี่น้องบอกว่าให้เอาแต้ม2ตัวบนมาตัดก่อน แล้วต่อจากนั้น ผมก็จะเอาดับหน่วยบนตัด8สูตรมาตัด แล้วก็จะตัดด้วยแต้ม3ตัวบนนะครับ โอเคพี่น้องครับผมพาคำนวณ1กันยาไปใช้16กันยาเลยครับเอาหลักหน่วยบนมาวาง บวกเข้าไป6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น17แต้มที่ได้คือ7ผมเขียนตรงนี้นะ บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก6เป็น15 8บวก9เป็น17 7 8 9 5มา ถ้าได้แต้ม7 8 9 5นะครับผมจะตั้งตรงนี้ แต้ม7แต้ม8แต้ม9และแต้ม5แต้มในนี้ถ้าเรา เขียนก็จะได้อยู่10หางนะครับ1แต้มเท่ากับ10หาง แต่ในนี้ผมจะมาตัดด้วย เลขดับ10บน8สูตร วันนี้ผมจะตัดยังไงอะพี่น้อง ผมจะมาตัดในนี้ แต้ม2ตัว7 8 9 5มา ผมตัดด้วยแต้ม7ก่อนนะครับผมจะตัดตรงนี้แล้วผมจะมาใส่ตัวที่ตัดได้ตรงนี้นะ เอาผลที่ตัดได้มาลงตรงแต้มของเรานะ แล้วจะเขียนแต้มดีวะ เขียนแต้มเลยดีกว่าพี่น้องครับเสียเวลานิดนึงนะครับผมขอเขียนแต้มเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วผมจะมาตัดแล้วก็มาเอามาตัดในนี้ อ่ะไม่เยอะแล้วครับแต้ม7ไม่นานครับ07 16 25 34 43 52 61 70 89 98ครบครับ08แต้ม8นะครับ17 26 35 44 53 62 62จะต้องเป็น7เดี๋ยว62 71เลข7นะครับ80 99 09แต้ม9นะครับทีนี้18 27 36 45 54 63 72 81 90แต้มสุดท้ายคือแต้ม5ครับ05 14 23 32 41 50 69 78 87 96ครบแล้วครับ มาดูครับ แต้มของเราถ้าเลขดับของเรา เหลือ16 1 6 8 9อยู่ในหลัก10มาดูที่ แต้ม7ก่อนนะครับแต้ม7ถ้ามาชนตัวนี้16จะเข้าที่16อันนี้ดับ10เหลือ จะเป็น16 16นะครับพี่น้องครับเพราะตัวนี้มันเหลือเป็นเลขหลัก10นะ มันจะเหลือ16ตัวเดียว61แต้ม7ก็จริงแต่มันไม่เข้าหลักในนี้ แต้ม7ถ้า6ในหลัก10ที่ได้แต้ม7ก็คือ69โอ้ยไม่ใช่ครับ61 61แต้ม7อันนี้มันมี6มันมี61ด้วยพี่น้องครับ61 6ก็อยู่ในหลัก10เหมือนกัน61แต้ม7 8 9แต้ม7 8 9ได้อยู่แค่นี้ครับต่อไปเป็นแต้ม8พี่น้องครับถ้า1มาในแต้ม8ก็จะเป็น17 17ที่แต้ม8 9ในแต้ม8 9 9 9ในแต้ม8ไม่มีนะครับแต้ม8พี่น้องครับ ผมตัดถูกหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้า ตัวนี้เป็นแต้ม ถ้า6มาในแต้ม8แต้ม8จะเป็น62 62 62จะมาในรูปแต้ม8นะครับ63ผมไล่ไปแบบนี้ดีกว่า63แต้ม9ตัวไหนไปชนตัวไหนไปชนในนี้ดีกว่าพี่น้องครับ ผมจะไล่ไปทีละตัวแบบนี้63แต้ม9 64แต้ม0 65แต้ม1 66แต้ม2 67แต้ม3 68แต้ม4 69แต้ม5 69แต้ม5ต่อไปจะเป็นแต้ม8 08 80มี80นะครับ เพราะหลัก10เราไม่มี0มีแต่8จะเป็น80 81แต้ม9มี81แต้ม9 82แต้ม0ไม่มี83แต้ม1ไม่มี84แต้ม2 85แต้ม3 86แต้ม4 87แต้ม5 87อยู่ตรงไหน แต้ม5 87 87แต้ม5 88แต้ม6 89แต้ม7เอาไปแล้ว89แต้ม7ต่อไปจะเป็นแต้ม9ครับ ถ้ามาในแต้ม9ถ้า7มา72อยู่ไหน72แต้ม9 90 9อยู่ในหลัก10จะเป็น90 91มี91ไหม91แต้ม0ไม่มี92แต้ม1 93แต้ม2 94แต้ม3 95แต้ม4 96แต้ม5 96แต้ม5 97แต้ม6เราไม่มีแต้ม6 98แต้ม7 98แต้ม7 99แต้ม8 99ถ้าออกมานี่เฮเลยนะพี่น้องครับ99อ่ะ อันนี้คือเลขที่อยู่ในหลักสิบที่ผมจับรูดไว้แล้ว จับรูดไว้แล้ว40ตัว เหลือ1689เมื่อมาไล่ชนแต้มอันนี้คือแต้ม2ตัวบน ถ้า1 1 0นี้แต้ม1ไม่มีของเรามีแต้ม5ก็คือ14 14นี่นะครับตัวหนึ่ง14 15แต้ม6แต้ม6เราไม่มี16แต้ม7 16 61 17แต้ม8นี่นะครับมาเข้าชุดนี้18แต้ม9 18แต้ม9 19แต้ม0เราไม่มีแต้ม0ถ้า60 60แต้ม6ไม่มีเราไม่มีแต้ม6 61แต้ม7ไปแล้ว62แต้ม8ไปแล้ว63แต้ม9 63ไปแล้ว64แต้ม0ไม่มีแต้ม0 65แต้ม1 69แต้ม5อ่ะคงจะครอบคลุมแล้วนะพี่น้องครับ เมื่อเอาแต้ม4ตัวคือ7 8 9มาตัดออกจาก40หางจากเลขเหลือหลัก10อยู่1 6 7 8 9เมื่อมาตัดแต้มจะเหลือ4 8 12ใช่ไหม4 8 12 16หางพี่น้องครับจะเหลืออยู่16หาง แล้วใน16หางนี้นะครับทีนี้พี่น้องครับ จะกระชับเข้ามาอีกเพราะอะไรครับ คลิปต่อไปผมจะลง ดับหน่วยบนตัด8สูตร แล้วเรายืนที่หลัก10คือ1 6 8 9ไว้ แล้วทีนี้เอาหลักหน่วยมาชนกับตัวนี้แล้วมาดูในแต้มเราอีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้มันจะอยู่ในคู่ชุดแล้วครับตัวตรงและทีนี้ ถ้ามันมีในนี้ตัวไหนก็จะเป็นตัวเด่นขึ้นมาทันที อ่ะคลิปต่อไปนะครับจะเป็นตัวนี้ ดับหน่วยบนตัด8สูตรตัวนี้พี่น้องครับ ถ้ามันเหลือสัก4ตัวก็จะเป็น16ตัว เมื่อเอา10เอาหน่วยมา ผมตัดด้วยแต้ม2ตัวบน ใน16หางนี้ ถ้ามาชนในกลุ่มนี้ก็จะยิ่งเด่นเข้าไปต่อจากนั้นผมตัดด้วยแต้ม3ตัวบนทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วย110หน่วยที่ลงไปแล้วก็คือตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ดับร้อยบนตัด7สูตรของเรานี่คือชุดนี้ เอาชนกันหมดผมตัดด้วยแต้ม3ตัวบนผมวางไว้3หรือ4แต้มนี้เลยพี่น้องครับแต้ม3ตัวบน ผมขอดูดิวางไว้กี่แต้ม วิ่งบนตัวเดียวชนแต้มวิ่งบนตัวเดียว3ตัวตรง แต้ม2ตัวล่าง แต้ม3ตัวบนผมอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวผมชนแต้ม3ตัวบนอีกรอบหนึ่งถ้าหลักหน่วยเสร็จนะดับหน่วยเสร็จโอเคพี่น้องครับสำหรับวันนี้ จับใจความได้ว่า เมื่อ ผมลงดับ10บนตัด8สูตรแล้วเหลืออยู่4ตัวคือ1 6 8 9ได้4ตัวเมื่อผมรูด ในหลัก10ก็จะได้อยู่40ตัว แล้วทีนี้ผมเอาแต้ม2ตัวบน คือ7 8 9 5มาตัดออกใน40ชุดนี้ จะเหลืออยู่16ชุดพี่น้องครับ จะเหลืออยู่ใน16ชุด และคลิปต่อไปผมก็จะเอาดับหน่วยบนตัด8สูตร เราจะเหลือเอามาชนกับชุดนี้ก่อนมันจะได้ตัวตรงทีนี้ แล้วเมื่อได้ตัวตรงแล้วเราจะตัดด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่ง อ่ะดูกันครับว่ามันจะเหลือสักกี่ตัวเราจะได้ตัวเด็ดไหม และต่อจากนั้นผมก็จะเอาแต้ม ดับ ร้อยบน ดับ10บนดับหน่วยบนมาชนกันและตัดด้วยแต้ม3ตัวบนอีกรอบหนึ่งฝากไว้ด้วยครับโอเคพี่น้องครับสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับสูตรนี้มันเดินดูยากๆหน่อยนึงเนาะมันหลายตัวคลิปต่อไปก็จะเหลือตัวเลขน้อยๆ10บน2ตัวหน่วยบน3ตัวหรือวิ่งตัวเดียวอะไรประมาณแบบนี้ผมจะชนให้ เมื่อผมประมวลผลทั้งหมดแล้วบางทีผมลงซ้ำกันนะพี่น้องครับแต่คนละสูตรอย่างหลัก10อาจจะมีสัก 2-3 สูตรแบบนี้ ถ้าตัวเลขมันไม่ซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะไปประมวลผลว่า เมื่อชนกันทั้งหมดแล้วตัวไหนมันได้เยอะผมจะคิดว่าตัวนั้นน่าจะมีโอกาสมาก็ฝากไว้ด้วยโอเคครับขอให้เข้าใจตรงจุดนี้ด้วย มาพี่น้องครับสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับพอหอมปากหอมคอเนาะอาจจะเยอะๆไปหน่อยนึง มาท้ายสุดแล้วครับขอบพระคุณทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงทัศน์ด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆครับขอให้พี่น้องของเราที่รับชมทางช่องลุงทัศน์จงโชคดีทุกคนครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ